เราอยู่กันที่ศาลเจ้าหลี่ตี้เหมียวที่นี่เขามีความเชื่อกันว่าใครที่ป่วยจะหายป่วยและก็ใครที่โสดจะหายโสดไปดูกันดีกว่าว่าเราเนี่ย
เออ จะหายโสด
มีวิธีการไหว้วิธีการมูขอพรให้หายป่วยหายโสดยังไงเราไปดูกันเลยดีกว่าในศาลเจ้าหลี่ตี้เหมียว
เกาหูฉลามอะไรเนี่ย
เปิดยังไงดีอะ
ก็เปิดเลยตอนเนี้ยมาอยู่กันที่ศาล เจ้าหลี่ตี้เหมียว
มึงอย่าพูดไปทั่ว
โอเคปะเดี๋ยวพา
อันนี้คือเปิดรายการแล้วใช่ปะ
ชายเปิดแล้ว
แล้วก็แบบแพนขึ้นไปแล้วก็
เราไม่มีสวัสดีเหรอ
ไม่สวัสดี
โอเคไม่สวัสดีเอาแพนกล้องขึ้นไป
โอเคไป
เดี๋ยววิธีการไหว้ในวันนี้เนี่ยจะให้ปาวเป็นคนแนะนำนะว่าการไหว้ศาลที่เนี่ยจะเป็นยังไงนะซึ่งจุดแรกต้องไปไหว้ที่ไหนก่อนนะปาวรู้ใช่ไหม
จุดแรกไปจุดธูป
ไปจุดธูป
โอเค ใช่ไหม อ๋อต้องห้าดอกใช่ไหม
จากการไหว้ฟ้าดินก่อน
คนละ
อ่า
ห้าดอก
เปาบอกว่าเราต้องเริ่มจากการไหว้ฟ้าดินก่อน
ใช่เพื่อแบบว่าให้ฟ้าดินเปิดทางให้พรที่เราขอนะไปถึงเทพหรือว่าไปถึงคนที่เราต้องการที่จะให้เขานะประทานพรให้แล้วก็ให้พรนะกลับมาสู่เราด้วย
อืม
โอเค
อืม
เราเชื่อคนจีนนะ
ไม่เราเชื่อเปล่า
<laughs> มีบทไหม ไม่มีก็คืออธิษฐานได้เลย
อีกรอบหนึ่งค่ะ <laughs> อีกรอบหนึ่งค่ะสาว
โอเคสำหรับใครนะคะที่ตั้งใจที่จะมาขอเรื่องความรักแล้วก็ขอเรื่องคู่เรื่องเน็กที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักหรือว่าถ้าเกิดใครที่มีความรักแล้วอยากจะมาขอในส่วนของเรื่องของการมีบุตรการมีลูกนะก็อยากให้ตั้งใจสักการะแล้วก็อธิษฐานจุดนี้ให้ดีๆนะคะกับพระโพธิสัตว์กวนอิม
เออ
นั่นเอง
ขออนุญาตถอดเกิดก่อน
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะไปดูกันว่าเมื่อกี้เราพาไปดูแล้วว่าคนโสดจะหายโสดได้ยังไงแต่เดี๋ยวนี้เราไปพาไปดูว่าคนป่วยจะหายป่วยได้ยังไงตาม
อ่ะ ซึ่งมันคือ
ซึ่งด้านในเนี่ยมันจะเป็นการเสี่ยงเซียมซีใกล้มาก <laughs> เป็นการเสี่ยงเซียมซี นะคะว่าเราเนี่ยจะได้ยารักษาโรคอะไรที่เหมาะกับเราไป คือมันเป็นความเชื่อนะทุกคน
อืม ใช่
อาจจะแบบว่าไม่ได้ตรงเป๊ะ 100%
ใช่ แกดูเซียนมากอะ
ไม่เราแค่ดู YouTube มา ช่อง What The Friends ไง
พูดไปเรื่อย
ไปดูไปถ่ายคนข่าว
ไปไหว้ข้างใน ข้างใน เดินไปไหว้ข้างหน้านะคะ
เอาว่าข้างในทุกคนไม่ได้อยู่นะ เมื่อกี้เราว่าจริง
ซึ่งตรงนี้นะทุกคนก็คือว่าจะมีการเซียมซีสองแบบก็คือเซียมซียาเซียมซียาสำหรับผู้ป่วยกับสองก็คือเซียมซีทั่วไป ถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้ป่วยหรือว่าอยากได้รับยาก็เซียมซีเพื่อขอให้ได้ใบยา แต่ถ้าใครไม่ได้ป่วยหรือว่าไม่จำเป็นไม่อยากจะขอใบยาหรือมาขอรับยาเนี่ยก็เซียมซีทั่วไปแล้วก็ดึงกระดาษทั่วไปออกมาอ่านก็จะเป็นแบบดวงโดยรวมนะคะ
อืม โอ้ยสวยมากเลยสวยมากเลยสวยมากเลย
ซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าถ้าเกิดว่าเราได้ใบเซียมซียามาแล้วเนี่ยเราต้องไปรับยายังไงนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้แบบว่าจะรับยาก็สามารถที่จะหยิบ เซียมซีทั่วไปจากตรงเนี้ยแล้วก็มาอ่านได้เลย เขาบอกว่าหน้าร้อนถึงจะมีลาภ สบายแล้วเพราะว่าเมืองไทยหน้าร้อนทุกวัน ไปดูกันว่าเรารับยายังไง
รู้สึกถึงความศักดิ์สิทธิ์ อ๋อ แล้วไอ้เปาอยู่ตรงไหน
ไม่รู้น่าจะข้างล่างปะ
โอ้โหกูหามึงนานมาก
ยาใช่ไหมเขียน ขั้นต่ำ100นะ
ขั้นต่ำ100ใช่ไหมคะ
อันนี้
ได้
ส่วนศาลนี้ขอเรื่องของการเงินนะครับท่านผู้ชม อุ้ยได้แล้ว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 หมายเลข โอเค
ก็ดีอยู่
ขอให้เราเนี่ยได้อานิสงส์จากการทำบุญครั้งนี้ขอให้ช่องเราดังๆมีคนมาดูเราเยอะ
พวกเราสัญญาว่าเราจะทำคอนเทนต์ดีๆต่อไป
ๆดีๆส่งให้ทุกๆคนได้ดูต่อไป เอาอย่างนี้
ทำอย่างนี้
ขอให้เกร็ดเล็กเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะทุกคนก็คือถ้าสมมติว่าใครมาทำบุญช่วงที่เป็นตรุษจีนอ่ะเขาก็จะไม่ได้ให้ยาเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นความเชื่อหนึ่งที่ว่าถ้าสมมติว่าเราได้กินยาหรือเราไปหาหมอหรือเราป่วยในวันตรุษจีนเนี่ยเราอาจจะป่วยไปทั้งปีเขาก็เลยจะงดการ แจกยาในช่วงตรุษจีนแต่ถ้าใครที่ อยากจะได้รับยาจริงๆแล้วมาเสี่ยงตอนตรุษจีนเนี่ยให้มารับยาหลังตรุษจีนนะ
นี่ก็จบแล้วนะครับสำหรับศา
ศาลเจ้าหลีตีเมียว
ลเจ้าหลีตีเหมียว
ในวันวาเลนไทน์นี้ก็ขอให้ทุกคนหายโสดแล้วก็หายป่วยด้วย
อยากหายโสดอย่างเดียวอ่ะเพราะว่าไม่ป่วยเลย
วาย
เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเพื่อนเราจะหายโสดไหมนะ
มาดูกันสัปดาห์หน้า
แกให้เวลาทำงานหน่อยให้เวลาดวงชะตาทำงานนิดนึง
เออ เออ
โอเคก็ปิดคลิปแค่นี้
ตอนวันนี้ What The Friends ขอลาทุกคนไปก่อน
เนาะ บ๊ายบาย